ปัญหาและเฉลยวิชาธรรมนักธรรมชั้นโทสอบในสนามหลวง ชุดที่ 1 ข้อ 1 ตจปัญจกะกัมมัฏฐานได้แก่อะไรบ้าง จัดเป็นสมถะหรือวิปัสสนา จงอธิบาย ตอบได้แก่เกสาโลมานขาทันตาและตโจเป็นได้ทั้งสมถะและวิปัสสนาถ้าเพ่งกำหนดยังจิตให้สงบด้วยภาวนาเป็นสมถะถ้าเพ่งพิจารณาถึงความแปรปรวนเปลี่ยนแปลงไปหรือให้เห็นว่าเป็นทุกข์ คือทนอยู่ได้ยากและทนอยู่ไม่ได้ ต้องเสื่อมสลายไปในที่สุดหรือให้เห็นว่าเป็นอนัตตาบังคับบัญชาไม่ได้ไม่ใช่ตัวตนพิจารณาเช่นนี้เป็นวิปัสสนา ข้อ 2 มหาภูตรูปคืออะไร มีความเกี่ยวเนื่องกับอุปาทายรูปอย่างไร ตอบคือรูปที่เป็นใหญ่เป็นประธานอันประกอบด้วยธาตุสี่ได้แก่ดินน้ำไฟลมเป็นที่ตั้งอาศัยแห่งรูปย่อยซึ่งเรียกว่าอุปาทายรูปเมื่อรูปใหญ่แตกทำลายไป อุปาทายรูปที่อิงอาศัยมหาภูตรูปนั้นก็แตกทำลายไปด้วย ข้อ 3 พระพุทธเจ้าทรงประพฤติประโยชน์โดยฐานเป็นพระพุทธเจ้าที่เรียกว่าพุทธจริยา คือทรงประพฤติอย่างไร ตอบทรงทำหน้าที่ของพระพุทธเจ้าคือได้ทรงแสดงธรรมประกาศพระศาสนาให้บริษัททั้งคฤหัสถ์และบรรพชิตรู้ทั่วถึงธรรมตามภูมิชั้น และทรงบัญญัติสิกขาบทอันเป็นอาทิพรหมจรรย์และอภิสมาจาร ข้อ 4 ทิฏฐุปาทานและสีลัพพตุปาทานคืออะไร ตอบทิฏฐุปาทานคือถือมั่นความเห็นผิดด้วยอำนาจหัวดื้อจนเป็นเหตุเถียงกันทะเลาะกัน สีลัพพตุปาทานคือถือมั่นธรรมเนียมที่เคยประพฤติมาจนชิน ด้วยอำนาจความเชื่อว่าขลังจนเป็นเหตุหัวดื้องมงาย ข้อ 5 มัจจุมารได้แก่อะไร ได้ชื่อว่าเป็นมารเพราะเหตุไร ตอบได้แก่ความตายชื่อว่าเป็นมารเพราะเมื่อความตายเกิดขึ้นบุคคลย่อมหมดโอกาสที่จะทำประโยชน์ใดๆอีกต่อไป ข้อ 6 พระพุทธคุณบทว่า อนุตตโรปุริสธรรมสารถิเป็นสารถีฝึกบุรุษที่ควรฝึกได้ ไม่มีใครยิ่งกว่า คำว่า บุรุษที่ควรฝึกได้ นั้นหมายถึงบุคคลเช่นไร ตอบหมายถึงบุคคลผู้มีอุปนิสัยที่อาจฝึกให้ดีได้และตั้งใจจะเข้าใจพระธรรมเทศนา แม้ฟังด้วยตั้งใจจะจับข้อบกพร่องขึ้นยกโทษเช่นเดียรถีย์ก็ตาม ข้อ 7 กิเลสที่ได้ชื่อว่าอนุสัยและได้ชื่อว่าสังโยชน์มีอธิบายอย่างไร ตอบกิเลสที่ได้ชื่อว่าอนุสัยเพราะเป็นกิเลสอย่างละเอียดนอนเนื่องอยู่ในสันดานของสัตว์มักไม่ปรากฏต่อเมื่อมีอารมณ์มายั่วจึงปรากฏขึ้น กิเลสที่ได้ชื่อว่าสังโยชน์เพราะเป็นกิเลสที่ผูกใจสัตว์ไว้กับภพไม่ให้หลุดพ้นไปได้ ข้อ 8 ในวิมุตติ 5 วิมุตติอย่างไหนเป็นโลกิยะอย่างไหนเป็นโลกุตตระ ตอบตทังควิมุตติและวิคัมพนวิมุตติจัดเป็นโลกิยวิมุตติ ส่วนสมุจเฉทวิมุตติ ปฏิปัสสัทธิวิมุตติ และนิสสรณวิมุตติจัดเป็นโลกุตตรวิมุตติ ข้อ 9 พุทธภาษิตว่าผู้ทำกรรมดีย่อมได้รับผลดีผู้ทำกรรมชั่วย่อมได้รับผลชั่ว แต่ปรากฏว่าผู้ทำกรรมชั่วยังได้รับสุขก็มี ผู้ทำกรรมดียังได้รับทุกข์ก็มี ที่เป็นเช่นนี้เพราะเหตุใด ตอบเพราะกรรมบางอย่างให้ผลในภพนี้ บางอย่างให้ผลในภพหน้าหรือในภพต่อต่อไปผู้ทำกรรมชั่วได้รับสุขเพราะกรรมชั่วยังไม่ได้ช่องให้ผลในขณะนั้น กรรมดีที่เขาทาไว้ในอดีตกำลังให้ผลอยู่ แต่กรรมชั่วนั้นยังไม่สูญหายไปยังติดตามให้ผลอยู่เสมอเป็นแต่ยังไม่ได้ช่องเท่านั้นส่วนผู้ทำกรรมดีที่ไม่ได้รับสุขในขณะนั้นเพราะกรรมชั่วที่เขาได้ทำไว้ในอดีตกำลังให้ผลอยู่จึงต้องรับทุกข์ลำบากอยู่ ในขณะนั้นแต่กรรมดีที่ทำไว้นั้นยังไม่สูญหายไปยังติดตามเขาไปเหมือนเงาตามตัวฉะนั้นเมื่อได้ช่องก็ย่อมให้ผลทันที ข้อ 10 คำว่า วัดในธุดงควัตรหมายถึงอะไร ผู้ถือธุดงค์ข้อ เตจีวริกังคะ อย่างเคร่งมีวิธีปฏิบัติอย่างไร ตอบหมายถึงข้อปฏิบัติพิเศษอย่างหนึ่ง ตามแต่ใครจะสมัครถือบัญญัติขึ้นด้วยหมายจะให้เป็นอุบายขัดเกลากิเลส และเป็นไปเพื่อความมักน้อยสันโดษ มีวิธีปฏิบัติอย่างนี้ใช้เฉพาะไตรจีวรของตนเท่านั้นแม้จะซักหรือจะย้อมอันตรวาสกย่อมใช้อุตราสงนุ่งและใช้สังฆาติห่ม ชุดที่ 2 ข้อ 1 มูลกรรมฐานคืออะไร เจริญอย่างไรเป็นอารมณ์ของสมถะ เจริญอย่างไรเป็นอารมณ์ของวิปัสสนา ตอบคือกรรมฐานเดิมได้แก่เกสาโลมานขาทันตาตโจที่พระอุปัชฌาย์สอนก่อนบรรพชาถ้าเพ่งกำหนดให้จิตสงบด้วยภาวนาจัดเป็นอารมณ์ของสมถะถ้ายกขึ้นพิจารณาแยกออกเป็นส่วนๆให้เห็นตามความเป็นจริงโดยสามัญลักษณะจัดเป็นอารมณ์ของวิปัสสนา ข้อ 2 ปฏิสันถานคืออะไร จงแสดงวิธีปฏิสันถานตามความรู้ที่ได้ศึกษามา ตอบคือการต้อนรับผู้มาเยือนด้วยการพูดจาปราศัย หรือด้วยการรับรองด้วยของต้อนรับตามสมควรด้วยไมตรีจิตปฏิสันถานที่ได้ศึกษามามีสองอย่างคือ 1 อามิตรปฏิสันถานปฏิสันถานด้วยสิ่งของได้แก่การจัดหาวัตถุสิ่งของต้อนรับเช่นข้าวน้ำหรือที่พักเป็นต้น 2 ธรรมปฏิสันถานปฏิสันถานด้วยธรรมได้แก่การแสดงการต้อนรับตามความเหมาะสมแก่ผู้มาเยือนหรือการให้คำแนะนำในสิ่งที่เป็นประโยชน์เป็นต้น ข้อ 3 อกุศลวิตก 3 มีโทษอย่างไร แก้ด้วยวิธีอย่างไร ตอบกามวิตกทำใจให้เศร้าหมองเป็นเหตุให้มัวเมาติดอยู่ในกามสมบัติพยาบาทวิตกทำให้เดือดร้อนกระวนกระวายใจคิดทำร้ายผู้อื่นวิหิงสาวิตกย่อมครอบงำจิตให้คิดเบียดเบียนผู้อื่นโดยเห็นแก่ประโยชน์สุขส่วนตัว กามวิตกแก้ด้วยการเจริญกายคตาสติและอสุภกรรมฐาน พยาบาทวิตกแก้ด้วยการเจริญเมตตาพรหมวิหาร วิหิงสาวิตกแก้ด้วยการเจริญกรุณาพรหมวิหารและโยนิโสมนสิการ ข้อ 4 พรหมวิหารกับอัปปมัญญาต่างกันอย่างไร อย่างไหนเป็นปฏิปทาโดยตรงของภิกษุในพระธรรมวินัยนี้ ตอบต่างกันโดยวิธีแผ่คือแผ่โดยเจาะจงตัวก็ดีโดยไม่เจาะจงตัวก็ดีแต่ยังจำกัดหมู่นั้นหมู่นี้จัดเป็นพรหมวิหารถ้าแผ่โดยไม่เจาะจงไม่จำกัดจัดเป็นอัปปมัญญาอัปปมัญญาเป็นปฏิปทาของภิกษุในพระธรรมวินัยนี้ ข้อ 5 ทักขิณาคืออะไร ทักขิณานั้นจะบริสุทธิ์หรือไม่บริสุทธิ์มีอะไรเป็นเครื่องหมาย ตอบคือของทำบุญมีกัลยาณธรรมของทายกหรือปฏิคาหกฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเป็นเครื่องหมายให้รู้ว่าบริสุทธิ์และมีความเป็นผู้ทุศีลและอธรรมของทายกหรือปฏิคาหกฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเป็นเครื่องหมายให้รู้ว่า ไม่บริสุทธิ์ ข้อ 6 มารคืออะไร เฉพาะอภิสังขารมารหมายถึงอะไร ตอบคือสิ่งที่ล้างผลาญทำลายความดีชักนำให้ทำบาปกรรมปิดกั้นไม่ให้ทำความดีจนถึงปิดกั้นไม่ให้เข้าใจสรรพสิ่งตามความเป็นจริงหมายถึงอกุศลกรรม ข้อ 7 พระธรรมคุณบทใดมีความหมายตรงกับคำว่าท้าให้มาพิสูจน์ได้พระธรรมคุณบทนั้นมีอธิบายว่าอย่างไร ตอบบทว่าเอหิปัสสิโกมีอธิบายว่าพระธรรมของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าสามารถที่จะให้พิสูจน์ได้ทุกเวลาและสามารถนำไปประพฤติในชีวิตประจำวันเพื่อประโยชน์สุขได้ ข้อ 8 บารมีคืออะไร อธิษฐานบารมีคือการทำอย่างไร ตอบปฏิปทาอันยิ่งยวดหรือคุณธรรมที่ประพฤติอย่างยิ่งยวดได้แก่ความดีที่บำเพ็ญอย่างพิเศษเพื่อบรรลุเป้าหมายสูงสุดคือความตั้งใจมั่นตัดสินใจเด็ดเดี่ยววางจุดหมายแห่งการกระทำของตน ไว้แน่นอนและดำเนินตามนั้นอย่างแน่วแน่ ข้อ 9 คำต่อไปนี้มีความหมายอย่างไรก ชนกกรรมข อุปัฏฐัมภกกรรมค ทิฏฐธรรมเวทนียกรรมง อุปัชเวทนียกรรมจ กตัตตากรรม ตอบก ชนกกรรมหมายถึงกรรมแต่งให้เกิดขอ อุปัฏฐัมภกกรรมหมายถึงกรรมสนับสนุนคอ ทิฏฐธรรมเวทนียกรรมหมายถึงกรรมให้ผลในภพนี้งอ อุปัชเวทนียกรรมหมายถึงกรรมให้ผลในภพหน้าจอ กตัตตากรรมหมายถึงกรรมสักว่าทำคือกรรมที่ทำด้วยไม่จงใจ ข้อ 10 ธุดงค์ท่านบัญญัติไว้เพื่อประโยชน์อะไร อารัญญิกังคธุดงค์คือการถือปฏิบัติอย่างไร ตอบเพื่อเป็นอุบายขัดเกลากิเลสและเป็นไปเพื่อความมักน้อยสันโดษคือการถืออยู่ป่าเป็นวัดหมายถึงการพักอาศัยปฏิบัติธรรมอยู่ในป่าหรือบริเวณป่าและจะต้องห่างจากบ้านคนอย่างน้อย 25 เส้นหรือ 500 ทั่วธนู ชุดที่ 3 ข้อ 1 พระเสขะผู้ยังต้องศึกษาคือศึกษาอะไร ชื่อว่าพระอเสขะเพราะอะไร ตอบศึกษาสิกขา3คือ1 อธิศีลสิกขา2 อธิจิตตสิกขา3 อธิปัญญาสิกขาชื่อว่าอเสขะเพราะเสร็จกิจอันจะต้องทำแล้ว ข้อ 2 ความเห็นว่าเที่ยงและเห็นว่าขาดสูญคือเห็นอย่างไร มติในทางพระพุทธศาสนาเป็นเช่นไร จงอธิบาย ตอบเห็นว่าเที่ยงคือเห็นว่าคนและสัตว์ตายแล้วชีวะไม่สูญต้องเกิดอีกต่อไปหรือเคยเป็นอะไรก็เป็นอย่างนั้นตลอดไปหรือมีสภาพอย่างนั้นไม่แปรผันเป็นต้น ส่วนเห็นว่าขาดสูญคือเห็นว่าอัตภาพจุติแล้วเป็นอันสูญสิ้นไปหรือคนสัตว์ตายแล้วขาดสูญไปโดยประการทั้งปวงพระพุทธศาสนาปฏิเสธความเห็นทั้งสองนั้นมีความเห็นประกอบด้วยสัมมาญาณอิงเหตุผล ยึดเหตุผลเป็นที่ตั้งโดยเห็นว่าคนและสัตว์ตายแล้วจะเกิดอีกหรือไม่ขึ้นอยู่กับเหตุปัจจัย ข้อ 3 ปาพจน์2ได้แก่อะไรบ้าง ถ้าแจกเป็น3จะได้อะไรบ้าง ตอบได้แก่พระธรรมและพระวินัยถ้าแจกเป็น3จะได้คือพระวินัย1พระสูตร1พระอภิธรรม1ข้อ 4 พระพุทธเจ้าทรงอุปมากิเลสเหล่าไหนว่ามีลักษณะเหมือนกับไฟที่ทรงอุปมาเช่นนั้นเพราะเหตุไร ตอบกิเลสเหล่านี้คือราคะโทสะโมหะเพราะเมื่อกิเลสทั้งสามกองนี้กองใดกองหนึ่งเกิดขึ้นภายในใจของบุคคลจะแผดเผาก่อให้เกิดความเร่าร้อนขึ้นภายในใจ ข้อ 5 กรรมและทวารคืออะไร อภิชฌาเป็นกรรมใดและเกิดทางทวารใดบ้าง จงอธิบาย ตอบกรรมคือการกระทำส่วนทวารคือทางเกิดของกรรมอภิชฌาความอยากได้เป็นมโนกรรมได้อย่างเดียวและเกิดได้ทั้งสามทวารเป็นกายทวารเช่นมีความอยากได้แล้วลูบคลำพัสดุที่อยากได้นั้นแต่ไม่มีทยจิต เป็นวจีทวารเช่นมีความอยากได้แล้วบ่นว่าทำอย่างไรดีหนอจักได้พัสดุนั้นและเป็นมโนทวารเช่นมีความอยากได้แล้วรำพึงในใจ ข้อ 6 วิโมกข์คืออะไร มีอะไรบ้าง ตอบคือความพ้นจากกิเลสมีสุญญตวิโมกข์อนิมิตวิโมกข์อัปปนิหิตวิโมกข์ ข้อ 7 พระอริยบุคคลสี่ได้แก่ใครบ้าง พระโสดาบันละสังโยชน์อะไรได้บ้าง ตอบได้แก่พระโสดาบันพระสกทาคามีพระอนาคามีและพระอรหันต์พระโสดาบันละสังโยชน์ได้สามคือสักกายทิฏฐิวิจิกิจฉาสีลัพพตปรามาส ข้อ 8 โยนิคืออะไร มีอะไรบ้าง เทวดาและสัตว์นรกจัดอยู่ในโยนิไหน ตอบ คือกำเนิดมีชลาพุชะเกิดในครรภ์อัณฑชะเกิดในไข่สังเสทชะเกิดในเถ้าไคลโอปปาติกะเกิดผุดขึ้น เทวดาและสัตว์นรกจัดอยู่ในโอปปาติกะ ข้อ 9 เวทนา 3 และเวทนา 5 ได้แก่อะไรบ้าง จัดกลุ่มเทียบกันได้อย่างไร ตอบเวทนา 3 ได้แก่สุขทุกข์เฉยเฉยคือไม่สุขไม่ทุกข์ส่วนเวทนา 5 ได้แก่สุขโสมนัสทุกข์โทมนัสอุเบกขาในเวทนา 3 สุขคือสุขกายและสุขใจซึ่งในเวทนา 5 สุขกายก็คือสุขและสุขใจก็คือโสมนัส ในเวทนา 3 ทุกข์คือทุกข์กายและทุกข์ใจซึ่งในเวทนา 5 ทุกข์กายก็คือทุกข์และทุกข์ใจก็คือโทมนัสส่วนในเวทนา 3 เฉยเฉยคือไม่สุขไม่ทุกข์ในเวทนา 5 ก็คืออุเบกขานั่นเอง ข้อ 10 ในกรรม 12 อุปถัมภกกรรมกับอุปปีฬกกรรมทำหน้าที่ต่างกันอย่างไร ตอบอุปถัมภกกรรมทำหน้าที่สนับสนุนผลแห่งชนกกรรม อุปปีฬกกรรมทำหน้าที่บีบคั้นผลแห่งชนกกรรม สิ้นสุดปัญหาและเฉลยวิชาธรรมนักธรรมชั้นโทสอบในสนามหลวง ขอความสุขและความสวัสดีจงมีแก่พระคุณเจ้าและสอบได้กันทุกๆรูปนะเจ้าค่ะ